โอเคฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft แล้วเราอยู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะซึ่ง part นี้ เอ่อ เอ็น พี ซี ที่เราผสมพันธุ์กันไว้นะครับมันก็ออกลูกออกหลานมาเป็นสีขาว ซึ่ง พ่อกับแม่มันเป็นสีน้ำตาล แต่ได้ลูกออกมาสีขาวซึ่งหมายความว่าอะไร ไอ้สองตัวนี้มันต้องมีใครสักคนเป็นชู้ <laughs> ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนี่ยครับโอเคอย่าเข้ามาออกเข้าไป เข้าไปไม่ต้องออกมาเลยเข้าไปแล้วเข้าไปเร็วอีป้าอย่ายุ่งกับลูกฉันนะ จะยุ่งอ่ะทำไมอ่ะลูกแกต้องเข้าไปอยู่ข้างใน ไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันบอกยากเว้ย ไปเข้าไปอยู่ข้างในมึงจะวิ่งออกมาทำไมแล้วไป อะไรเฮ้ย เออเดินไป เร็วเข้าไปอยู่ข้างในเร็ว <laughs> มันเดินระหว่างสองตัวนี้ครับ เดี๋ยวตัวนี้เข้าไปนี่ ไปดิไม่ต้องมามองนะไอเด็ก <laughs> ไอเด็กไอเด็กคนนี้ ไปเร็ว ไปเร็วนู่นน่ะ ไปเร็วไปมึงมองมองหน้ากูนะกูจะฆ่ามึงทิ้ง <laughs> ทำไมกูโหดร้ายจังวะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปได้แล้วไปได้แล้วเย้ อย่างนั้นสิ เอองั้นแหละอย่างนั้นโอเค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 อย่างนั้นอย่างนั้นสวยงาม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 โอเคปิด พวกเองสองตัวออกไปได้แล้ว พวกนายสองคนออกไป เดี๋ยวอย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะกูมาดันพวกมึงแล้วพวกมึงชอบเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ดันเลยก็ได้โอเคปะ โอ้อ้อยค่อนข้างจะโตเร็วเลยครับตอนนี้อ้อยเรามีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าผมเอาไปคราฟกระดาษหมดแล้วอืมอ้อยเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่น้อยนิด สนิทใจกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มอ้อยทีหลังแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราผมจะทำฟาร์มไอ้นี่ด้วย ฟาร์มเอ่อกระบองเพชรนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไป เอาทรายมาทำฟาร์มกระบองเพชรกันเย้ ส่วนฟาร์มไอฟาร์มอะไรนะเขาเรียกว่า <laughs> เดี๋ยวลืม เอ่อ ฟาร์มไอเนี่ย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 ผมว่าเราต้องรอให้มันมีเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวสีน้ำตาลเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ว่า เอ็น พี ซี มันไม่พอนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า เอ็น พี ซี ตัวสีน้ำตาลเนี่ย ไอ้แกะ เขาบอกว่า เอ็น พี ซี ตัวสีน้ำตาลเนี่ยครับอย่างเช่น ตัวพวกเนี้ยใช่ไหม จะต้องมาทำฟาร์มแต่ ตรงในข้างในข้างในตรงเนี้ยจะต้องเป็นตัวอะไรก็ได้ครับมีคนบอกผมมาก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆลอง <laughs> <laughs> มันก็ต้องค่อยๆลองกันไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างฟาร์ม เอ่ออะไรนะ เรียกว่าฟาร์มอะไรนะ เออฟาร์ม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  ฟาร์มเออเรามาเริ่มสร้างบ้านเราดีไหม บ้านเราให้มันสวยๆสักหลัง อืมเพราะบ้านเรามันดูทุเรศ ทุเรศทุลังตามากตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านเราก่อนดีกว่าครับ มีน้อง request เข้ามา พี่เว็บช่วยสร้างบ้านพี่ได้ไหม ขอเป็นบ้านพี่นะ อะไรประมาณนี้ได้ครับจัดให้ บ้านแหละ บ้านต้องใช้หินนะครับ โอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ บ้าน ขอคิดตัวแบบบ้านก่อนนะ ก็น่าจะได้อยู่ โอเคปะเดี๋ยวเราไปลองทำบ้านเรากันครับ ว่าผมจะสร้างบ้าน ออกมาเป็นยังไง ซึ่งบ้านนี้เราจะเอาไปอยู่ตรงไหนดี เพราะว่าพื้นที่แถวนี้มันก็เต็มหมดแล้ว เอ่อบ้านนี่น่าจะอยู่ตรงตรงตรงไหนดีวะ อันนี้เรียกว่าในเมืองแล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้เรียกว่าในเอาบ้านอยู่ตรงนี้ก็ได้มา เนี่ยตรงนี้เลยเนี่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 ยตรงนี้เลย ขอเก็บของไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราต้องไปเอาดินมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าดินเราไม่ได้เอามาแหละ เพราะว่าผมต้องการปกตรงนี้ให้มันเป็นพื้นที่เรียบ เดี๋ยวเราสร้างเป็นบ้านกัน ขี้เกียจย้ายไปไกล อืม ให้บ้านมันอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วเดี๋ยวย้ายที่นอนย้ายเตียงอะไรไปตรงโน้นให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดินมันอยู่ข้างหน้านี้ไม่ใช่เหรอ ลืม เอิมมีอะไรไหม โอเค ดิน ปิดประตู ปิดออกดู อุ้ยนั่นใคร หวัดดีลา ลาช่วยมาเป็นอยากดูไก่ตัวนี้มันออกไข่ดิ อื้อหือ ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้จริงๆ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าว กระเทียมดองกันเลยทีเดียวเชียว อื้อหือ โอเค เราจะเริ่มสร้างบ้านตรงนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อ จะอยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ แหล่ง เอ็น พี ซี นะ ซึ่ง เอ็น พี ซี พวกนี้ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วแหละครับ เราก็ เนอะ ไม่ต้องการอะไรมันละ เราไปปั๊มตรงนู้นแทนเราเลยแล้วกัน มันจะได้ปั๊มเร็วๆ เพราะตรงนู้นมันได้ผลเยอะกว่าตรงนี้ เพราะตรงนี้ผมสร้างไม่เป็น <laughs> ผมสร้างไม่เป็นจริงๆเว้ย คือมันสร้างไงวะ เห็นเขาสร้างกระทัดรัดมาก แต่ผมสร้างแบบอุบาทมาก โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตรงที่เราถมไว้ เดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อย ห้าสิบแล้วกัน <coughs> โอเค นั่งไล่ๆขุดไป เออ มีคนบอกให้พี่กลับไปเล่น Minecraft Mod ไดโนเสาร์อ่ะ มีใครสนใจอยากให้เล่นไดโนเสาร์ไหม เออ ตอนนี้อยากที่อยากเล่นนะ คือ mod Minecraft ไดโนเสาร์กับ mod สวรรค์ ซึ่ง mod สวรรค์เนี่ยผม craft ของไม่เป็นเว้ย ซึ่งหลายคนถามว่าพี่ครับก็ลง mod ไกลครับไงครับ เออ mod สวรรค์เนี่ย ถ้าพี่ไปลง mod แบบว่า พี่ต้องใช้ตัว mod สวรรค์ตัวที่มัน ไอ ดี แท้เข้าได้อะ อืม ซึ่งไอตัวนั้นไม่สามารถลง mod เสริมได้นะครับ ซึ่ง ในนั้นก็จะมีแต่ของ mod เออสวรรค์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นพี่ craft ของไม่เป็น <laughs> อยากจะเล่นเหมือนกันแต่คราฟของไม่เป็น อันนี้คือประเด็น เออ คือคราฟของไม่เป็นไง โอ้โห เซ็งอะ เซ็งกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะน้องฮะ โอเค อันนี้เราก็ปกไปเลยครับ น้ำนี่เราไม่ต้องการละ เดี๋ยวเราต้องทำบ่อน้ำชุมชนไว้ใช้หน่อยละ เราต้องสร้างเส้นทางใต้ดิน ที่ใหญ่ๆหน่อยซะละ อืม รถไฟใต้ดิน เออว่ะ เราสร้างรถไฟใต้ดินไหม ทำแถวๆนี้เป็นสถานีรถไฟแล้วก็เป็นเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เออ ก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องมีทองเยอะๆ ซึ่งทองเราก็ไม่มีครับ โอ้โห รู้ รู้อนาคตอะทองไม่มีอะ อ่ะ อันนี้ก็ไล่ขุดไปก่อนแล้วกัน กรวดนะครับ สิ่งที่ผมไม่ต้องการแล้วก็เกลียดมากที่สุด มันคือกรวดนั่นเอง ปิดไปเลย โอเค ประมาณพื้นที่เท่านี้เนาะ ฮัลโหล ตรงนี้ก็ปิดไปเลยแล้วกัน ไม่ได้ต้องการเลย เดี๋ยวเราจะทำสถานีรถไฟ เอ่ม ลอยฟ้าไหม หรือว่ารถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินดีกว่า ผมชอบ เนอะ รถไฟใต้ดินดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เนื้อบ้านของเรานั่นเอง อืม โอเค มาเริ่มสร้างกันเลย อันดับแรกต้องมีดินหินจำนวนเยอะ ซึ่งในตัวลานเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูตรง ตรงนู้น ว่ามันจะมีหรือเปล่า ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันมีลาหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวมันมีมีอ่าอะไรนะ อ้าวอย่าลืม <laughs> เดี๋ยวลืมอย่างนี้เลยแหละ ไปว่ามันมีหินหรือเปล่า เออ ต้องการหินมากๆนะ เดี๋ยวเราจะมาลองมาสร้างบ้านกันดูว่ามันจะสวยสักแค่ไหน ซึ่งผมก็ไม่ใช่คนสร้างบ้านเก่งด้วยนะครับ อืม แต่ก็ชอบสร้างบ้านนะเนาะ มันเฟี้ยวฟ้าวดี เมืองนี้เราก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย อืม ทำยังไงถึงจะเสร็จเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่เมืองก่อนแล้วกัน ขอให้เมืองนั้นมันเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างเมืองเมืองนี้เพิ่มเติม หิน โอเค หินมีสองก้อนล่ะ มีอีกไหม มีแต่หินธรรมดาครับ อืม น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่แหละ เนอะ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ป่ะ เดี๋ยวเราลองกลับไปบ้านแล้วลองไปทำดู ซึ่งผมคิดในแบบแบนแบนในหัวผมไว้นะ บ้านเหรอ บ้านนี้น่าจะเป็นทรงยังไงดีวะ คิดไม่ออกอะ ในหัวผมก็คิดไม่ออก บ้านจะออกมาเป็นลักษณะยังไง โอ้ย ปวดหัว ป่ะ เดี๋ยวเราลงไปทำกัน โอ้ย ลงหูลาเลือดลดเลย ลันลันลา เดี๋ยวเรามาทำกันนะฮะ จึ๊บ โอเค ไป ลุย เอ่อ ตรงนี้เราต้องเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาวางบล็อกเลย นะ เป็นตามที่เราแบบเราต้องการ เอ่อ ซึ่งผมจะวาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ซึ่งมันจะเลยมาบล็อกหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะทุบบล็อกนี้ออก ให้มันเหลือ สิบเก้า บล็อกนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบล็อกแหละ ตรงนี้ก็เก้าเหมือนกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเหมือนกัน แล้วก็ปิดไปเลย เราจะไม่สร้างบ้านแบบสี่เหลี่ยมโง่ๆอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าโอ้พี่เวฟมึงสร้างบ้านสี่เหลี่ยมโง่ๆอีกแล้ว ไม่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 ใช่ไม่ใช่ มันจะต้องไม่สี่เหลี่ยมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นยื่นออกมาครับ อย่างนี้ โอเค นี่ก็คือเป็นที่ยื่นออกมาตรงหน้าบ้านนะเนาะ หรือว่าตรงนี้มันแคบไปวะ อ่ะ เพิ่มมาอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะดูแคบไปนะครับ อย่างนี้ไหม <laughs> หรือว่ายังไงดี เอ่อ ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะไม่สมดุลกันเลย มันจะเป็นเหมือนแบบ ยังไงดีวะ เอ่อ เอาตรงนี้ทุบออกได้ไหม โอเค อันนี้เพิ่มมาบล็อกหนึ่งแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็น เอ่อ บ้านที่สวยงาม เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดูตอน ตอนสร้างเสร็จ อ่า ต้องลองดูตอนสร้างเสร็จ อือหือ บ้านที่แจ่มแมว เราจะสร้างแบบสุดฝีมือของผมเลยเว้ย อ่า ผมสร้างได้เท่าไหน ผมก็จะเอาเท่านั้นเลย อ่า อันนี้คือจะผมจะสร้างบ้านที่สวยที่สุดของผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง <laughs> แล้วบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้แบบเตรียมการมาแบบ จำนะ อันนี้คือสร้างสดนะครับ แล้วก็คิดสดด้วย ว่าจะสร้างเป็นยังไง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม เหมือนหินเราจะน้อยอ่ะ <coughs> หินเราหมดแล้วเหรอ อืม ต้องการหินเพิ่มครับ หินมันน้อยเกินไปอ่ะ เออป่ะ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูบ้านเราดิ มีหินป่ะวะ ขอให้มีด้วยเถอะ ขอร้อง เอาติดอีก โอ้ โอเค ป่ะ ผ่านประตูนรกไปเลย หินล่ะ หินมีไหม อ๋อมีครับ หนึ่งชุด เดี๋ยวเดี๋ยว ในนี้มีไหมเนี่ย หิน หินจ๋า หินจ๋า เอ่อ ไอต้องการหินจังเลย This is a หิน เดี๋ยว หิน หินอยู่ไส โอเค หินมีเท่านี้ใช่ไหม ปะ กลับไปกัน หินเรามีน้อยจังวะ เราลองไปนั่งปั๊มหิน เออ อยากจะนั่งปั๊มหินเหมือนกัน มีคนบอกพี่เว็บทำไมสร้างไม่สร้างเครื่องปั๊มหิน มีครับเครื่องปั๊มหิน แต่ว่ามันได้น้อยกว่าเราไปขุดอะ เข้าใจอารมณ์ปะ คือเครื่องปั๊มหินมันได้หินน้อยกว่าที่เราไปขุด นะครับ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันคือมันขุดช้านั่นเอง แต่ว่ามันขุดได้เรื่อยๆ ไม่ต้องไปไกลไง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เราจะต่อเป็นสี่ไว้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ <coughs> ขวานด้วย จึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค <laughs> มันต่อยากจังเลยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่ ประมาณนี้ปะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เราจะวางอย่างนี้เลยนะครับวางเข้ามาอย่างนี้ชึบเห็นไหมจะเป็นช่องเข้ามาพอดีแล้วก็วาง เอ่ออันนี้ไปเลยเขาเรียกว่าอะไรนะอิฐบล็อกอิฐบล็อกอิฐ โอซีบล็อกอิฐวางไปปึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บคนเนาะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าว บอกได้คำเดียวอันนี้ก็ทุบไปครับตรงนี้เราต้องการพื้นที่อีกนิดนึง ตรงนี้ผมต้องการพื้นที่อีกนิดนึงเพื่อทำเป็นขึ้นชั้นสอง เออบ้านเราจะมีทั้งหมดสองชั้นแล้วก็จะเป็นชั้นใต้ดินแล้วก็จะไปมีสถานีรถไฟใต้ดินข้างล่าง แล้วก็จะไปโผล่ตรง หลายๆจุด เนาะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นไม้นะครับ ไม้นี่เราต้องการเยอะไหมวะเยอะสิ <laughs> ต้องการเยอะสิ โอเค โอเคประมาณนี้น่าจะพอได้ครับ อ่ะขยายออกมาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ปะ ประมาณนี้ปะ ตรงนี้ผมขอทุบไปเลย ละกันเนาะ โอเค นี่ครับก็จะมีด้านข้างออกมาอย่างนี้ ถ้าเราเป็นไงสวยปะ <laughs> มันสวยแล้วแหละนี่ไม่ไม่ไม่เอาตรงนี้ออกดีกว่าผมว่ามัน นี่กันไปปะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอเคประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วมันจะขึ้นชั้นสองไงวะ เออ อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้โอเค ทฤษฎีผมบอกว่ามันขึ้นได้ครับทฤษฎีนะ โอเคนี่ก็จะเป็นบ้านเราครับเป็น เอ่อรูปรูปทรงแบบยังไม่เป็นรูปใช่ปะ อืมทุกคนอาจจะแบบ มันยังไม่เป็นรูปเลย เดี๋ยวขอคิดก่อนนะขอคิดก่อน <laughs> ยังคิดไม่ออก เอ่อตรงนี้แหละตรงนี้ใส่เป็นไม้ไปเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอเคปิดไว้ แล้วก็ด้านบนด้วยครับด้านบนก็ปิดไปเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ส่วนตรงนี้ตรงนี้ผมว่าปิดไปหมดเลยแล้วกันเนาะ มันดูยังไงไม่ยังไงไม่รู้อะ อ่ะปิดไปหมดเลยแล้วกันให้มันเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านข้างตรงนี้ ก็จะมีอย่างนี้ครับแล้วก็จะเป็นไม้ไม้ขึ้นไป ไม้ขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองนะฮะชั้นสองนะ โอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ใส่กระจก ของบ้านเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็จะมาใส่ไปอย่างนี้เลยปิดตรงไม้ไว้นะครับไม่ให้เห็นไม้ ปึ๊บ อันนี้ก็น่าจะเป็นการสร้างบ้านเบสิกของทุกคนอยู่แล้วไหมอืม น่าจะน่าจะใช่นะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ปิดไปเลย ตรงใส่ประตูนะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้เป็นกระจก เพราะว่ามันดูจะไม่สวยเท่าไหร่ อืม ตรงพวกเนี้ยหน้าต่างเนี้ยเราใช้เป็นกระจกดีกว่า อ่า จะเฟี้ยวกว่ากัน เห็นไหม มันจะเฟี้ยวกว่ากันนะ อันนี้คือความคิดส่วนบุคคลนะครับ <laughs> ความคิดส่วนบุคคลนะ โอเค ตรงนี้ก็ใส่ไม้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ใส่กระจกไปเลย ปึ๊บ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  เรียบร้อย เดี๋ยวสิ บ้านเรายังไม่เสร็จ เอ่อ ตรงนี้ล่ะ ตรงด้านหน้าเป็นกระจก ด้านหลังต้องมีหน้าต่างดิ ด้านหลังมันต้องทำเป็นหน้าต่างครับ ไม่งั้นไม่ได้ เดี๋ยวลองวัดดิ เราวัดหน้าต่างมาถูกหรือเปล่า อ๋อ เป๊ะพอดีเลย <laughs> โอเคโอเค เป๊ะพอดีเลย อ่ะ ชึบชึบ เพิ่มทีละสองบล็อก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก็ปิดด้านบน ประมาณนี้หน้าต่างของเรานะฮะ แต่ว่ามันจะดูไม่สวยนะครับ ให้เราปิดตรงกลางไปเลย ถ้ามันเป็นรูเยอะเกินไปมันจะดูไม่สวยทันที ความคิดผมนะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนความคิดผมนะ เออ อันนี้ความคิดผมนะ เออ อย่าเพิ่งมาเถียง อย่าเพิ่งมาเถียง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆกันไว้ ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ล่ะ ผมคิดว่าตรงนี้เราต่อยอดไปอีกได้ครับ เราทำมาเป็น เอ่อ ระเบียงก็ได้มะ ระเบียงแบบว่าเดินออกมาดูชมวิว อย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะติดกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ทุบมันออกก็ได้ครับ ไม่ยาก โอเค ทุบมันออกแล้ว อ่ะ อันนี้ก็ขุดมาเป็นทางขึ้นตรงนี้แล้วกันแทน นี่จะเป็นระเบียงออกมาอย่างนี้ เอ่ม ประมาณสัก เท่านี้ก็น่าจะพอ โอ้ย ล่วง เท่านี้น่าจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวผมว่าผมต้องขุดตรงนี้ออกปะ มันจะได้ดูแบบ smooth smooth หน่อย โอ้ย ขุดเยอะไปหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค ข้างล่างบ้านก็จะมีแบบเป็นรูอย่างนี้ เจืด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  ผมรู้เลยว่ามีซอมบี้เดินมา นั่นไง ว่าแล้ว เอ่ม ตรงนี้เราจะใช้เป็น อย่างนี้ ไม่สวยว่ะ ใช้เป็นไม้เลยไหม อ้าว เดี๋ยวเดินเดินตก ไอ้บ้า ออกไป นี่ฟาดทิ้งเลย ใช้เป็นไม้ก็ได้มา อ้าว เดี๋ยววางผิดซะงั้น ตรงนี้เราทุบไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขึ้นมา โอเค ตรงนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะใส่ไม้ตรงนี้ไป ไม่ ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยบ้านนะฮะ บ้านมันดู แม่งแม่งไงไม่รู้ <laughs> บ้านมันดูแม่งแม่งไงไม่รู้เนี่ย โอเคครับนี่ก็จะเป็นชั้นแรกเนาะ ก็จะประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ให้มันโล่งแน่นอนครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงด้านหน้าผมไม่ให้มันโล่งแน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงออกมาแต่ระเบียงมันค่อนข้างจะสั้น ซึ่งเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรครับช่างช่างมัน สั้นช่างมัน เดี๋ยวเราต้องคราฟโต๊ะคราฟด้วยปึ๊บ อ่ะโต๊ะคราฟตรงนั้นก็มีแหละอ่ะไม่เป็นไร เอ่ออันนี้ผมต้องการสแลบ เพื่อมาทำ ตรงนี้ ตรงทางเข้าหน้าบ้าน ตรงนี้ โอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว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  ปึ๊บโอเค แล้วก็ ประมาณนี้ปะ <laughs> ประมาณนี้ปะ จึ๊บอันนี้ก็ต่อมาเลยจึ๊บ ปึ๊บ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  ฮันนะ แล้วก็วางไม้ ว้าเป็นไงบ้านดูเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมาทันทีเดี๋ยวเขาใส่อันนี้ไปก่อน เออลาลาออกก่อนได้ไหม มึงมานี่ดิลามามามาอยู่ตรงนี้ จึ๊บ นี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นนะครับบันไดขึ้น โอเคมีสองด้านมีสองโอ้ยทุบผิดทุบผิด บันไดขึ้นจะมีสองด้าน โอเคอย่างนี้โอ้โหเริ่มต้นกันสร้างบ้านดีๆเอิมขอคราฟก่อน คราฟเป็น เอิม ประตูรั้วไอ้รั้วดิเฮ้ยมันคราฟไงวะลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คราฟมั่วแล้วกูเดี๋ยว ลืมลืมลืมว่ามันต้องคราฟอย่างนี้อืม โอ้ใช้ไม้จำนวนเยอะเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็ถ้าเราใส่ไปเลยมันจะดูรกๆปะตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะดูรกนะแต่ไม่เป็นไรแล้วกัน อืมโอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะรั้วบ้าน ฝั่งนี้ด้วย ต่อมา ชึบชึบ โอ้โหอย่างเท่ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับกับการเริ่มต้นสร้างบ้านของเรานะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็ อย่าลืมกดติดตามหรือกด sub sub subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้โหบ้านเรานี่มันก็แจ่มแมวซะจริงๆเลยทีเดียวเชียวอือหือ บ้านหลังใหม่ใช้ไรก็เดิม